สวัสดีจ้า พี่น้องมื้อนี้ก็มาหาปู่หายาคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ พวงมาลัยมาให้เพิ่นมาจุดธูปบอกเพิ่น เพิ่นดูแลรักษาเนาะจ้ะเนาะ พอได้เลขได้เบอร์นำเพิ่นใกล้มื้อใกล้วันมาแล้ว เพิ่นบอกเลขดีดี บอกถืกซุงวดซุงวดข้อยหั้งบ่มีเงินซื้อหลายซื่อๆได้เทื่อละห้าสิบบาท งวดว่างหันเพิ่นก็บอกข้อยอันอิหยังก็ล่ะห้าสามห้าศูนย์ข้อยก็ว่าเลขสิมาตัวเก่าเนาะข้อยก็ซื้อห้าศูนย์ศูนย์ห้าสามศูนย์ศูนย์สามซั้นเดะ งวดว่างหันเพิ่นบอกก็ได้โต๊ดอยู่ก็ได้เลขสองตัวอยู่แต่ก็บ่ได้หลาย งวดนี้ก็มาไหว้เพิ่นห่าเพิ่นไปเข้าฝันเพิ่นไปบอกอีก แต่ว่าก็ฝันดีอยู่งวดนี้ก็ได้ เป็นตาถูกเลขอีกอยู่ฝันว่าได้กินน้ำมิมคันฝันว่าได้กินน้ำมิมน่ะข้อยถูกโลดยามใดก็ได้ พี่น้องติดตามเด้อห่าได้โชคได้หมานนำกันเด้อจ้าเด้อ